นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยิทธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สิวรีจะมาเทรัง อหังวันทามิ ทุระโต อหังวันทามิ ทาตุโย อหังวันทามิ สัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ด้วยจิตอันตั้งมั่นในพระรัตนตรัยนี้ ขอจงบังเกิดเป็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีประสิทธิให้ปวงข้าพเจ้าได้เข้าถึงพระนิพพานในกาลอันสมควรด้วยเทอญ อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ